พี่น้องกาบทักทายสบ,บายดีพี่น้องเอฟซีเมสุขุญทุกคนตัว่าจะเป็นพี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและกันอยู่ทางต่างประเทศนะพ่อแม่พี่นอนะ้อ,นนนองเนาะเพื่อนี่ก็มีแนวสอบถามทางเอื่อยเพ่นอยู่ทางพี่น,อน,น้อนงทางชนเผ่าเราทั้งเนาจะตั้งเขตชนบทของเมืองนองแขวงนชวันดนเขตพี่น้อง แล้วห้าจากถามเอือยเพิ่นเราพี่เราอัสบาดีเอือยอัศบดีอันจากถามเอือยเพิ่นว่าสมมติว่าอ่าข้าเป็นหไหมห้านะผัวปะผัวส่งผัวเงินเท่านี้อันนั้นมู่บ้านอันนี้ก็ยังสิดสมารถเอาผัวอะไรบ่นยังสิมีคนเอาเฮ้าอยู่บอกหรือว่าจังไดบางคนบางคนเขาเอาบางคนเขาบอกเอาเขาบ่งตามจิตใจประวัติของมันโอ้บ่งตามประวัติอีกอือโอ้ประวัติดีบ่ดีโดย เดีย๋ยว่าดีน้ำพวยเดี๋ยว่ามีแต่แหง้งพวจอย่าไปช่องพัวยอยา่าฝะพวจอย่าเอาไปลินไปเอน็นมีคนเอาค oh. ว่าเป็นกดีน้ำพวยิ่งนีนบางเถอะชี้ได้พัวละยากโอ้ oh. อันขันพวยิ่งมีคด,ดีแน่นอนนนึงว่าอ่าเห็ดแน่นัน mm. ่นแน่น,น,น,นี่พิษ mm. แหละใช่ไหมว่าโบธมาเอาอะไรเลยเป็นบ่เขาโบเอาเลยเป็นบอกใช่ไมว่าคดีอยู่เิน mm. หลังจากปุ๊บจะเอา<ด>คือว่านางหน่อยนี้ปุ๊บจาเอาย ตักนำกันข้ามตั้เข้ากันข้าไปเบกพื้นกันข้าไปห้าน้ำไม้น้ำหมอกกันข้าบรายไปน้ำหมูน้ำคูมีแต่อยู่เหอนตลาดมีแต่ลินเกมลินกรามมีแต่กับถือชอมผาหันแหละมีแต่ังกังเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าไปห้ากินห้าขรอไปออกป่าออกดองเจ้าชวนเมื่อใดเมื่อนั้นคือการเออเมีเอไยไปเมื่อนี้่หาไปเฮ็ดเวียกได้ไปเชียหญ้าหรือเฮ็ดมันต้นบ้าหรือเฮ็ดไฮบอ้โอ้ยจ้าชิไปไปเจ้าไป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 คนเดียวไข่เจ็บหัวไข่เจ็บเอว มันมีแต่หาแนวอ้างเนาะมันเทือไก่ร่างเจ้าอันเออมันมีเต็มตัวเด้อมีพอมมีย่างเออแต่อาบน้ำอาบในให้สะอาดมันแบบเอาแล้วมันเท่าฉันฝันนี่มันลินไปลินมาเออบางเทอก็ฮอดชะมองบังเท่อชามมองชี้มองเออผัวคอยกันมาแล้วช้ำนี่แต่จะพาไปตรงเดีนได้มันนี่ก็นอนอาบวางโอ้ขาเจ็บทัวงเลยพวกทองเทือเจ้าบ่บ่ฮู้จักโดยโดยประวัติของมันชามเทือชื่อเทือตะชื่อเทือตะ เดินช่องเชื่ชองเดือนหนึ่งชามชีเดือนเห็นเจ้โอ้ยไม่นีอ่ได้แลยไม่ได้เลยบ่เป็นพอบ่เป็นแม่เลยอืมบ่เป็นครอบเป็นครัวเลยใช่เนาะอ่าพ่อแม่ไันนี้ตกงานคอยบอกเลวบอกเลวทางพ่อทางแม่ก็ให้เลยกับเจ้าอืมมันจะให้คักะไดเนี่ยไหนมาเมียเจ้าไม่ได้เห็ดเอื่องไม่ได้เห็ดงานเมื่อไรยังลินเมื่อไรมีมีแต่ไปลินไปแอนมีแต่เป็นประชาชาวขันยักษ์เป็นประชาชนเช้าเห็นอย่างคัวนะ คันเด็เจ้านี่ได้่เถื่อนในเจ้าปลูกลางได้เถือนในเขาบ่มักมาเอาเลยบัานนี้เจ้ากะยุ่งยากเลยโอ้ยยไปะช่องประชองคันว่าแม่ในลีคือใครว่าเนี่มันว่าอยากได้ผัวกันยากโอ้แต่แล้วกับคันเป็นคือเอื้ยว่าเนี่แม่นว่าอันผัวเนี่ยท่านบ่มีผัวเอาเลยแม่นบ่ในบ้านเนี่ยคือว่าบ่มีผัวลำเลยบ่มีผัวเอาเลยเออ่ยแถวบ้านนี้มันไม่ไปเอาเลยเขาฮู้จักประวัติมันนี่ เขาว่าบ้านอื่นนี่เขาบบหูจักเออเขาเอาเขาไปล่ไปเอ็นผู้มีผู้ไปบอกแต่ระว่งไม่ห้างกับแม่ไม้แม่ไม้เนี่สามารถได้พัวง่ายมันบอกแม่ไม้เขาไม่ห้างนี่ยอยากแกมันบอกยากที่สุดมันบอกแต่ว่าเรื่องแม่ไม้นี่บางคนกับง่ายบางคนกับเง่ายบางเถือก็ันยากเือกันยากไม่ด้แต่ว่าปพราะวัดมันมันดีอยู่แต่พวกเราตายอยู่แต่บางเถือกอแหังควญเล่าว่าอยู่กับตัวกุนิลาว บางทีเขาบอาอืมเออเป็นนั่นนั่นนอื่ยเนาะเออแสดงว่าเขาประวัติบอดีเป็นแม่ฮ้างนางใหม่ถือว่าแล้วเนาะถึงจะได้ผัวนี่ถือว่าจากญาตสุดๆเหมือนบอกได้ได้ยู่ได้บ้านอื่นบ้านไกลแต่ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยที่ว่าแล้วเหมือนบอกเขาบอกลำเขาบอกเอาเลยเขาผู้ประวัติแล้วทั้งผู้ชายคือกันทั้งผู้หญิงคือกันในเฉลิมเหมือนบ้านเฮานี่ พอเต่าเห็นบ่าเหมือนกัน네บ่ม uh> ีไผเอาเออผู้ชายกัคันว่าอันเป็นพ่อห้ากับมึงแจบคือกันอือมึกคือกันได้บ่เอาได้เออเขาว่าว่าเมื่อแล้วลําบากอยู่นํามันโอ้เฮ็ดเฮือนเห็นห่างกับ่อยากหากินหาครอบกับ่อยากหาเงินหากํากับ่ได้คันหาเงินหากคําน่ขณะฉนึ่งกินพอเดียวมีแต่ชื่อเราชื่อเวียมีแต่ไปจ้างประชาเพระแชว ไม่ได้มาเลย่ไม่ได้มาชันเลยม่ไดนอยู่กับลูกกับเมี้เฉียแสดงว่าคันคันประวัติเจ้าบุดีนี่ชะมารถเลี้ยวเลยมันบอกถือว่าทางนี่ถือว่ามึงจบแล้วว่าไงว่าเป็นพ่อห้างเป็นไม่ห้างอะไรเขามาพพอห้างไม่ห้างถือว่ามึงากตัดสิทธิ์ลงมันบอกโบยกมิชิดได้เลยถ้าว่ามีกับมีคนเขตอื่นบ้านอื่นเมื่ออื่นที่พนบบฮู้อกาอโอ้ถ้า่าคนเขตนี่บริเวณอ้อมแอมอันนี้หมู่บ้านอ้อมใกล้ๆนี่มึงแล้ววมันบอกมึง นี่พอเต่านี่เจ้าบังเยอบ้านละลองบ้านเชูบ้านตะเลงอะตันปะต่อยตังอะไรเหนือตังอะไรนำแล้วก็บ้านตะลุงเน่เขาเขาหูมืดประวัติเขาหูมืดเป็นซิปายหมู่บ้านแถวบริเวณนี่ยนะโอ้แสดงว่าอันสีหาเมียแถวเขตเมืองนองเนี่ยมึงยากเนี่ยเนี่ยเขาบอกไปเอาเมียอยู่ทางอันเสโปนเมืองพินเนี่ยคือพวกเขาบูฮูประวัติน่ะเขาเชี่ยอยู่เนาะเอกคอยนี่ยติดกันติดกันมันนี่มีผู้ผู้แบบมาบอกโอ้ยเจ้าเชี่็วย่างมาเจ้าเชี่ยว ให้มรามาเข้าปะหันบางเถอกับผู้ชายเมียปะบางเถอกับผู้หญิงพ่วปะจ้าเพ่บอกเออขันเจ้าเลี้ยงกินชื่อๆกีนชื่อๆก็แล้วจะเอาเออเจ้าก็ไม่ยากค่ะเจ้าขันเจ้าากเอาเอาอะไบ้ได้ยากเห็ดยังมีแต่จากนอนํำลาชื่นๆเลยเอาได้แม่้าอยากส้่งจากแป้งเป็นขอบเป็นครัวนี่บ้ได้ไหมหมอเราคันว่าดุมันนี่เฮ็ดเพื่อนเฮ็ดไท้มันยังกะดุมันพังคมคมพวคมลูกพังพ่อพังแม่คนเราทาวเกะกับพังมืด ถ้าเจ้าไปช่องมอื่นมือบางเธอบบมืดเดือนเขาอักโอ้ต่ออันนี้มันต้องึินกับประวัติของผูเกียวเนาะโดยเสดงวมาว่าางๆเสร็จมาเป็นแม่ห้างนางหมายแต่คขาถือว่าอยากอยากจบเลยแม่นบ่หาผัวอยากที่สุดเลยนี่อยู่บ้านถังคนนึงเป็นแม่ห้างสาวทั้งถังเห็นว่าเขาไปชกทั้งลักเอาเครื่องเข้าเขาตากในเอากองคืนเดี๋ยวเอาช่องเชล็ด เถอะเอาชิ้นเขาตัด oh. เอาเชื่อม oh. ันเถอะไปเอาใกล้ๆเขาหันจอมคนอื่นในกินอยู่กองโถมนอนกับครบครับกร oh. ะพวกก็เมื่อยเนมไปเนมมาพอมเมเราก็ให้ตลอดคูมือูมือโบได้เด้เหมียเจ้าเนี่ยโบได้เลยวันนี้ไปช่องมุดช่องเดือดช่องปีแล้วอยู่ปราชาเนี่ยเม่ oh. อเห็นไฟมาเห็นไฟไปลินน์นางวาน,น,ว,าน,ว,านว่านอาจานย์เอ,อนางจาาเนี่ยเหรอเออยวานนี่วาน,น,นยังเป็นชาวอยู่เตจาเนี่ตัวเอืยัยตัวกกขันจาา ก็จะเพิ่งอยู oh. right ่เหินมือนกันอย่างช่งปีแล้วแต่ผัวเราไปจองบ่เห็นไคมาเลยไม่เห็นไคไปเล่นไปเล่นไปเล่นมีกอะแบบไปเล่นไปเอ็นรัมดาหันเขาเห็ดหลุกเห็เมียเขาปะอ๋อแสดงว่าเจ้าสิดได้ผัวอีนี่มึงมดซิ์เลยแล้วเนาะถือว่าแล่าซะแล้วเขาได้เป็นไปห้างแหละเขาคาเมื่อส่งเมื่อยื่นเจ้าแหละถือวันแล่วมันหมดจบเลยมันหมดตัวนี้ฮะ อันนี้มันก็ขึ้นกับประวัติของเจ้าเนาะคันว่าผัวบอดี้แหละเฮาป้าเฮาห่างเฮาคอเมื่อน่ะอีกแบบนึงเองมันบอกนะถ้าว่าเจ้าประวัติบอดีนี่ถือว่าป้าผัวเมื่อนี่ถือว่าแจ็บเลยเป็นได้ผัวอะไรอยางเงี้ยผู้ชายคือกันเอาเมียอยางเงี้ยเงี้ยชุดพัวห่างมันจะเอาพ่อนี่พ่อนั่นสำมั่นบอกผัห่างไม่ห่างนี่เนาะมัมีชิดเลยมันชิดใช่ขันมีชิดก็มีชิดในหน่อยมันบอกจำถึกจำชื่อเลขบุหัวมันจะถึงหัวได้ เป็นปีสองปีสามปียังโมมี่ผุมาหาเหมือนบอยังโมมี่ผุมาเบิ่งมาแย่งนั่นนะอันนี้ก็เป็นคอนแถวเราเถิดนี่เราลุกมาพูจักเออมาพูเถ้เจ้าเทาเนี่แต่ละบ้านแต่ละเฮือนแต่ละคนอันนี้เนี่ยแสดงว่าอันในบ้านสมบูรณ์เอาอยู่นี่ยในบ้านเอาอยู่นี่ในเขตเมืองนองนี่เขาพูจักมัดผูกหมู่บ้านแมืนบอกเขาพูจักมัด คนนี <N> ้บอกคนนั er ้นบอกเอ้าต่อๆกันเลยเจ้าเจ้าคนนี้ค่อยๆบอกคนน่้นคนนี้บอกเพื่อนเดินๆเดินๆจะไปลินเดินอืมจะไปลินน้ำเช้าอันนี้คนในบ้านแล้วนะเจ้าหางฉี่บอกเลือนมูคู่เจ้าเองก็จะ้ิบอกแล้วเนาะอันนี้หมายเขาว่าคนนี่ก็เจ้าจริงใจต่อกันเนาะกับเจ้ากับเจ้าบุญจากตัวกันคือแบบเจ้านี่เขาเจ้าไปลินโอ้ไปครับน้ำมันหันคู่มือคู่มือเบิ่งเจ้าเจ้าพายทองบอทองเงินทองเจ้านอนหลับเบืองคึกคักคอกจกอังงค๊กคักเออกับเจ้าเยอะมักแบบนั้น เออกระบอกมักเล็นอะไรแบบนั้นฟูซาแบบนอ้อันนี้ก็เทือวัดยากเนาะอันนี้เนาะทำามันแสดงวัดเขตนี่นะครับว่าพูได้ได้ป้าถือผัวป้าหรือว่าผัวส่งหรือว่าเมียส่งเมียยืนป้าเป็นผัวห่างผัวหมายที่จะเม่นเมืองยากที่จะได้ได้ผัวหรือว่าได้เมียอีกถือว่ายากสุดๆเม่นบ่ถือว่าได้ก็ได้เขตเขตอื่นแขวงอื่นอันนี้้นเขตอื่นแข้งอื่นหรือว่าเมืองอื่นหรือว่าเป็น หมู่บ้านใกล้กๆที่เขาบูหจักหรือขเข,า,า,ขาเอาขื้นมาเดีย๋ยวนี้นี่แล้วปุ๊บมาเ,าเออกระแปลกอยู่ว่าเมืลล่อเราเป็นแม่หางถออัดมีผูกคทาานทางสรรค์ทางผูอ,อ่าทางสรบค์ทางเีโนขึ้นมาผัดเออมาเอาเราเออเราแสดงว่าเราก็ได้ผัวแออสด,วสดวงว่าคนทางนี้ถือว่าบ่ได้แสดงว่าบ่ได้เลยถ้าว่าเป็นคนทางเขตอันนี้เฮานะทางคนทางหมู่บ้านเทานี่ถือว่าบ่ได้แจ็บเลยมันทางอันนี้เนี่ยเออ อันนี้ก็เป็นความหูอีกแบบหนึ่งพี่น้องก็เป็นประเพณีอันแบบหนึ่งก็ถือว่าถ้าเขาเป็นพอห่างพอหม่ไม่ห่างนางหมนี้ก็ถือว่าโอ้เธอแสดงว่าเรียบร้อยแล้วโอ้แสดงว่าเรียบร้อยเลยเนาะบอ,อันนั้นเลยเอออันนี้ก็เป็นความหูอนหนึ่งพี่น้องเป็นอ่าอันนั้นหนึ่งเนาะขอบใจเด้เลยอะขอบใจเออที่ให้ความหูอขอบใจพี่น้องคลิปหนาพอกัน